โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม channel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่ารถบ้านเรานะครับ 4.0 นะครับผมแล้วก็เขามีรถเพิ่มมาใหม่นะครับหลายคันเลยนะฮะโดยเฉพาะคันนี้ครับผมถูกใจมากนะครับนั่นก็คือเจ้ารถสไลด์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถสไลด์นี่มันจะวิ่งดีขนาดไหนนะครับผมนี่เดี๋ยวเราลองขับดูนะฮะ มันสไลด์ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสไลด์ยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันกดปุ่มไหนสไลด์ปุ่มนี้ป่ะสไลด์ลง อ๋อ สไลด์ลงแบบนี้ได้นะครับผม อ๋อเข้าใจแล้วนะฮะเข้าใจแล้วนะฮะ สไลด์ลงได้นะครับผมสไลด์ลงได้นะ เข้าท่าเข้าท่าเอ้ยเจ๋งดีเจ๋งดี เดี๋ยวมีคนเอารถขึ้นมาแล้วมีคนรถขึ้นมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถกำลังมารถกำลังมา แหมพี่วัวบอกพี่วัวอยากจะ ลองดูนะฮะเชื่อมรถเลยนะฮะ โอเคเชื่อมตะขอดึงตะขอยึดรถสไลด์ขึ้นโอเคสไลด์ขึ้นเรียบร้อยนี่ครับผม เฮ้ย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  ยึดรถ <laughs> เดี๋ยวผมทำผิดวิธีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่วัวรถขึ้นมาพี่วัวรถขึ้นมา พี่วัวรถขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อมตะขอ เชื่อมตะขอกับรถนะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นดึงตะขอก่อนดึงตะขอเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ชิบหายแล้วดึง <laughs> ดึง เชื่อมรถเชื่อมรถ แล้วก็ดึงตะขอ โอเคแล้วก็สไลด์ขึ้น โอเคครับผม นี่เราได้รถ2คันเลยว่ะทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ย เอาไปไปไป เราจะไปไหนดี <laughs> โอ้ยมันบักอะ <laughs> รถมันบัก <laughs> ทุกคนมาอย่างนี้ทุกคนมาอย่างนี้ทุกคนมาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ มาที่โล่งๆนี่มาที่โล่งๆนี่ นี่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 มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ สไลด์ลงสไลด์ลง สไลด์ลงใหม่นะครับผม วันนี้เราจะต้องเชื่อมรถให้ได้นะครับ เอามาใครก็ได้เอารถขึ้นมาหน่อยดิ <laughs> โอเคโอเค รถไถมาแล้วรถไถมาแล้วเอารถไถเลย <laughs> รถไถไปแล้ว มารถไถมาแล้วผม เชื่อมตะขอ แล้วก็ดึงตะขอนะครับผมโอเคประมาณนี้เอา อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว แล้วทำไมรถเป็นอย่างนั้นอ่ะ พี่วัว พี่วัว ทำไมรถเป็นอย่างนั้น เราลองวิ่งดูลองวิ่งดู ลองวิ่งดู รถมันบั๊กไปแล้ว รถมันบั๊กไปแล้วอ่ะ ขับไม่ได้ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นครับ เดี๋ยวเราเชื่อมตะขอ โอเคเชื่อมตะขอนะครับผมเชื่อมตะขอแล้วดึงตะขอ แล้วก็สไลด์ขึ้นชิบหายแล้ว ตะขอหลุดเหรอ <laughs> ดึงตะขอดึงตะขอ เดี๋ยวสไลด์ลงก่อนสไลด์ลงก่อนดึงตะขอ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคสไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นโอเคครับผมในที่สุด แล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็เชื่อมรถได้แล้วนะครับผมเย้ ดูสิว่าเราจะไปกันได้หรือเปล่า <laughs> เอาใครจะขับครับใครจะขับ ใครจะขับเอาเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะไปไม่ได้ <laughs> รถมันบั๊กอีกแล้วอะทุกคน <laughs> ทำไงล่ะทีนี้ <laughs> บั๊กไปแล้ว <laughs> วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย โอ้โหบั๊กอีกแล้วครับผม ผมว่าวันนี้เราไม่น่าจะได้ไปว่ะทุกคนผมว่าวันนี้เราต้องทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่า อาชีพเราวันนี้เราคือเราจะมาขับรถสไลด์กันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังสไลด์ไม่ได้เลยเนี่ยครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อน วันนี้ต้องทำไม่ได้นะผมว่ามันต้องมีวิธีแหละนะครับผมมาสไลด์ลงไปก่อนเลยนะฮะอ๋อมันต้องดึงตะขอแล้วก็หยุดตะขอนะถ้าเกิดว่ามันดึงเยอะไปมันจะ อันนี้ไม่ได้นะครับผมเชื่อมตะขอเลยนะครับ แล้วก็ดึงตะขอกดดึงตะขอกดดึงตะขอ กดดึงตะขอแล้วนะครับผม แล้วก็หยุดตะขอ แล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับ สไลด์ขึ้นนะครับผม เอ้ยสวยงามหยุดตะขอหยุดตะขอ ยึดรถยึดรถแล้วนะครับยึดรถแล้วนะครับคราวนี้แหละน่าจะได้แล้วล่ะนะครับผม แล้วขับผมจะขับยังไงเนี่ยผมขับยังไงเนี่ยอ้าว ผมขึ้นขับรถไม่ได้อะ <laughs> อะไรครับเนี่ย วันนี้ไม่ได้วะหยุดตะขอปลดตะขอยังไงอะปลดรถแล้วก็ยึดรถโอเคแบบนี้น่าจะได้ละได้ไหมได้ไหมแต่ผมขึ้นรถแล้วมันขับไม่ได้ทุกคนผมขึ้นรถแล้วมันไม่ยอมขับอะไม่รู้เป็นไร แต่ว่าสไลด์ขึ้นได้แล้วนะ รถสไลด์ขึ้นได้แล้วคือแบบเจ๋งเลยนะครับเฟี้ยวฟ้าวเลยแต่ว่า มันเหมือนมันขับไม่ได้อะภารกิจเราจะล่มไหมวันนี้เราจะขับรถแต่ว่ารถมันขับไม่ได้นะฮะนะผมมาขับคันนี้นี่ขับได้ไหมไหนลองดิ เฮ้ยคันนี้ขับได้อะคันนี้ขับได้แต่ว่ารถผมมันขับไม่ได้ ตอนนี้ผมก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วนะครับแต่ก็คือมันยังไม่ได้เหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมซึ่งงงมากเลยนะครับตอนนี้ ลบรถออกไปก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยขับได้แล้วเย้ขับได้แล้วพี่วัวขับได้แล้วนะครับผม เย้ <laughs> ในที่สุดก็ขับได้แล้วนะครับเอาไปพี่วัวไปเลย อย่าไปอย่าไป โอเคไปเลยพี่วัว ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย อ่าฮ่าอย่างนั้นแหละโอ้โหไปเลยครับพี่วัวพาซิ่งครับผมวันนี้ <laughs> รถสไลด์ซิ่งรถสไลด์ซิ่ง โอ้โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว โอ้อย่างซิ่งครับผมอย่างซิ่งครับผม โอ้โหไปฮะไปฮะอ้าวอ้าวเอาแล้ว <laughs> เฮ้ยคว่ำไปแล้วเอาไงต่อครับไงต่อครับ เอาเดี๋ยวมีคนมาเชื่อมรถเราเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวอะไรครับเดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่ <laughs> อะไรกันเนี่ย <laughs> มีคนมาเชื่อมรถเราเฉยเลยฮะ เอาแล้วครอบครัวยามาตั้มตอนนี้เรากำลังจะซ้อนสามกันแล้ว <laughs> ยังไงแล้วครับเนี่ย ผมว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรที่แบบว่าวุ่นวายค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ว่าสนุกดีครับผมความวุ่นวายมาพร้อมความสนุกนะฮะ วัวขับไม่ได้ <laughs> เอาไปต่อไปต่อไปต่อซิ่งต่อซิ่งต่อไปเลย อย่าไปครับพี่วัวครับพี่วัว พี่วัวซิ่งยาวไปเลย มีรถสไลด์เอาเดี๋ยว ไอ้รถสไลด์กันนะมันยึดรถเราอ่ะ <laughs> เราไปไม่ได้อ่ะเสกรถสไลด์มาหน่อยครับผมเดี๋ยวจะเอาคันนี้ขึ้นนะฮะกำลังใช้สลิงนะครับตะขอนะครับในการดึงนะฮะ ดึงรถ พ่อน้องออนิวขึ้นรถนะครับผมตอนนี้เฮ้ยทำไมไม่เอียงอย่างนั้นนะพี่วัว <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> พี่วัวทำไมมันเอียงอย่างนั้นน่ะ <laughs> พี่วัวขับได้เปล่า เฮ้ยพี่วัวขับได้ว่ะงั้นไปกับพี่วัวดีกว่าพี่วัวออกตัวไม่ได้ครับ <laughs> ผมว่าวันนี้ไม่น่ารอดว่ะทุกคนใครเป็นช่วยจัดการหน่อยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนกันละนะครับเอารถขึ้นรถสไลด์กันไม่ได้เลย เฮ้ยรถจะล่วงแล้วรถจะล่วงแล้ว รถจะล่วงแล้วล่วงไปแล้ว พี่ลืมยึดตะขอหรือเปล่าพี่มีคนขอถ่ายรูปเลยครับผมมีคนขอถ่ายรูป มาครับพี่วัวมาพี่วัวมาเข้ากล้องหน่อย พี่วัวมาเข้ากล้องหน่อยเร็ว มาพี่วัวมาเร็ว หนึ่งแชร์นะครับผมโอเคครับผมมาประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ให้ตายเถอะวันนี้ ภารกิจของเราไม่สำเร็จสักทีเลยนะอ่ะผมว่าดูจากทรงแล้ววันนี้ไม่น่าได้นะครับผมว่าไปขับรถเล่นเลยแล้วกันนะครับวันนี้ มา ขับรถสไลด์เล่นกันเลยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะ ขับยากเหลือเกินนะครับวันนี้ <laughs> โอเคครับรับสไลด์รถทั่วราชอาณาจักรนะครับผมแต่ตอนนี้ยังทำไม่เป็นครับว่าเอารถขึ้นยังไงเนี่ย งงครับผมงงเหมือนกัน งงว่ารถมันจะขึ้นยังไงนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าวิธีทำเขาทำกันยังไงนะครับโอ้มีเด็กแว้นมามีเด็กแว้นมา <laughs> มีเด็กแว้นมาโอ้โหตรงนี้ครับตรงนี้ครับเบรกก่อนเบรกก่อนรถโอ้โหพี่รถบรรทุกแกจะไปไหนวะเนี่ย โอ้ยมีคนชนตูด <laughs> มีคนชนตูดนะครับผม โอเคโอเคถอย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  เดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวไปกันต่อ ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปบ้าน ไร่นากันดีกว่าไปบ้านไร่เคียงนากันดีกว่านะครับผม โอ้ยเฮ้ยรถปัดรถปัดรถปัด โอ้โหอยู่ๆรถปัดเฉยเลยครับผม มาเดี๋ยวเรามาตรงนี้น่าจะไม่ชุลมุนวุ่นวายนะครับมาบ้านหลังนี้กันดีกว่า มาบ้านหลังนี้กัน โอเค มาบ้านหลังนี้กันนะครับแล้วก็ ลงจากรถเลย แล้วก็ spawn รถสไลด์มาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดูสิวันนี้เราจะได้ไหม <laughs> คราวนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ โอเคตอนนี้ผมก็ขึ้นรถแล้วนะครับแต่ว่า มันไม่สามารถขับได้ทุกคนมันขับไม่ได้อะเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ไม่ได้นะครับมันเหมือนมันบั๊กให้ผมนอนอะตอนนี้เอารถสไลด์ขึ้นแล้วแต่ว่าผมขับไม่ได้เอ้ยแต่คนอื่นขับได้นี่ไงนี่ไงเขาขับได้เขาขับได้เฮ้ยอย่าลงคันนานะพี่ กว่ารถจะขึ้นได้นี่คือแบบโอ้โห นานมาก <laughs> ไปครับพี่ซิ่งเลยซิ่งเลยใครขับไม่รู้นะครับผมแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ขับนะฮะผมนั่งอยู่เฉยๆ <laughs> ไปเลยซิ่งกันเลยวู้ฮู้ไปครับรับส่งรถทัวร์ราชอาณาจักร <laughs> ตกคันนาเรียบร้อย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้งงเลยฮะ เอาดูซิว่าจะขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้อยู่นะครับรถสไลด์เราค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะฮะ ขึ้นได้อยู่ดูซิว่าพี่แกจะขับไปไหน ผมก็ให้พี่แกขับแบบอิสระเลยนะครับเพราะว่าเราขับไม่ได้ครับไม่รู้เป็นไรเอาเฮ้ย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  <laughs> อะไรครับเนี่ยล้อลอยล้อไปหมดแล้วโอ้โหงงเลยครับเอาบักใหญ่เลยบักใหญ่เลย ไม่น่ารอด <laughs> วันนี้ผมว่าไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ <laughs> เอายังไงต่อนะครับวันนี้จะมีใครไปต่อได้ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เอาแล้วมีคนมาเชื่อมเรา <laughs> เฮ้ย มันมาเชื่อมตัวผมว่า <laughs> อะไรเนี่ย ไปไม่ได้โดนยึดตัวไปแล้ว โดนลักพาตัวใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ช่วยทีผมโดนลักพาตัว อะไรครับเนี่ยโอ้ย อ่ะถ้าเกิดว่ารถขึ้นไม่ได้แล้วก็ไปขับเล่นเลยแล้วกันนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปขับเล่นกันนะฮะ ไปซิ่งกันหน่อยซิ่งกันหน่อยเดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปซิ่งดูดิ อีซูซุนะครับผมเป็นรถสไลด์อีซูซุนะครับดูซิว่าคันนี้วิ่งแรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาสนาม drag ตรงนี้เลยดีกว่า โอเค มาสนาม drag กันตรงนี้เลยนะครับผม โอเคมาครับ ไปครับ let's go ดูซิว่าวิ่งเท่าไหร่ครับ ไปครับ80 90 120 103 104โอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะ แรงเอาเรื่องอยู่แรงเอาเรื่องอยู่ ลงมาตรงนี้เลยแล้วกัน อ๋อดูซิไต่ขนาดได้ไหมเอาไต่ได้ว่ะทุกคน ไต่ขนาดได้ไต่ขนาดได้ รถค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้อย่างซิ่งอย่างซิ่งสรุปเลยก็คือวันนี้เราคว้าน้ำเหลวนะครับคือเราไม่สามารถเอารถสไลด์เอารถขึ้นรถสไลด์ได้แบบว่าให้มันพอดิบพอดีนะพอสไลด์ขึ้นได้ก็คือแบบบั๊กไปแล้วนะครับไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ <laughs> สงสัยมันเป็นที่บั๊กแน่เลยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวรถสไลด์ในวันนี้นะครับผม <laughs> ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเนี่ยครับผมแต่ก็สนุกดีนะฮะก็ลองมาเล่นกันได้นะครับเซิร์ฟ map รถบ้านเรานะครับผมแต่จริงๆก็อยากให้คนทำ map ทำแบบว่า ทางให้มันยาวกว่านี้นะไม่มีที่ให้แซดรถเลยนะครับผมอยากได้ที่แซดรถบ้างตอนนี้ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย ไอพี่วัวบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยมีท่าทางอะไรไหม เอาท่าทาง act หน่อยละกัน นี่ มีท่า act ท่า act เหมือนไฟฟ้าช็อตเลย <laughs>